My only way is the way of ninja.
สบายดีชาว Mobile Legends ทุกคนเนาะ <coughs> สบายดีลูกเพจสบายดีชาว YouTube ทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ข้อยจะมาสลับ ไอ ดี เนาะ ซึ่งเป็น ไอ ดี รอง ไอ ดี ไก่นะเนาะสิว่า เอาไปแบกคนที่ว่าอยู่ในเพจอยู่ใน Messenger เนาะ เนาะก็คนที่ว่าเขาเคยดีนำกันหั้นแหละ โอเคเนาะข้อยก็สิสลับเนาะ ไอ ดี นี่ก็ถือว่าข้อยแบกเขามันบ่ไหวเนาะ เพราะว่าแรงเขาแบบมันมันน้อยหรือว่าจั่งใดข้อยก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าแรงข้อยมันอยู่หกร้อยแล้วหั้นนะ หนึ่งมาทักษะเราต้องดีแหน่ ต้องเก่งแหน่ เราจั่งดิ้นขึ้นไปฮอดหั้นนะ แต่ก็คือเขาบ่บ่ปานใดหั้นนะ เราก็เลยว่าจะเอา ไอ ดี รองเนาะ ไอ ดี ไก่ของเราไปแบกของเขาไปแบกเขาเนาะ โอเคเนาะข้อยก็สิสลับ ไอ ดี เนาะ โอเคเนาะข้อยก็สสลับ ไอ ดี มาแล้วเนาะ สลับเข้ามา ไอ ดี อ่า ไอ ดี รองเนาะ โอเค เนาะข้อยก็จะแบกคนหนึ่งก่อนเนาะ เพราะเขาก็อยู่แรงเทพเนาะ แรงเทพหนึ่งร้อยนะ โอเคเราก็สิลงแรงเลยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อืมลืมไป เอ็มเบลข่อยนี่มันบ่ทันครบเนาะ มันบ่ทันจำแม่นบ่ทุกคน ไอ ดี ไอ ดี รองของข่อยบ่ได้ทันจำหยังเลยเนาะก็อยากสิเว้าแล้วก็อยากลองมาดิ้น ไอ ดี ไก่แหน่นะเนาะ ยังอยู่ตำนานอยู่ Let's go ไปเลยโอเคเนาะ เข้ามาหน้าเลือกตัวละครฮีโร่แต่ละคลิปข้อยก็สิเฮ็ดแบบต่อเนื่องเลยเนาะข้อยก็สิบ่ตัดต่อหลายปานใดเนาะ แต่ทุกคนแบบถ้าว่าบ่โอเคแบบถ้าว่ามันน่าเบื่อมันแบบมันล้นหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนเด้อ ถ้าว่าถ้าว่าเราเฮ็ดจั่งซี้แบบว่ามันเบิ่งแล้วมันเพลินดีหยังก็คอมเมนต์มาได้เนาะ เพราะว่าข้อยก็บ่จักสิเฮ็ดคือกันคลิป เพราะถ้าว่าถ้าว่าเราตัดต่อไปเลยไปตอนฟาร์มตอนหยังอิหยังหั้นนะ มันก็แบบ <coughs> มันก็บ่ม่วนเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเฮ็ดคลิปยาวๆให้เด้อ โอเคเนาะ ทีมเขาก็บอกแวนยินเนาะ เขาก็แวนยินให้เลย เพราะว่าเขาแรงตำนานเนี่ยส่วนหลายเขาจะแวนยินแต่แวนพวก อ่า พวกอันลาสพวกยินพวก <laughs> เขาแวนเนาะ ฝั่งนั้นก็เลือกสั้นมาเนาะ ฝั่งเราก็ โอเคเราก็จะหลินฮายาบุสะเนาะ ฮายาบุสะหาก่อนจักแมป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแมป ซื้อแอมา อ้าว
The hunt begins.
ถ้าจะบอกเขาว่าขอฟาร์มได้บ่
I've been waiting for
ถ้าว่าเขาเป็นคนลาวแบบเขาจะตอบเราเนาะ เขาเขาก็ว่ากดสไลด์จะเป็นคนลาวนี่แหละ ถ้าว่าเป็น คนต่างประเทศแล้วลองพิมพ์ไหมเนาะ โอเค อ๋อเขาจะฟาร์ม เขาก็บอกเขาออฟเนาะ เอส สอง ให้ เอส สอง ไปออฟเนาะเขาจะฟาร์ม เอ็มเบลเขาก็บ่ครบเนาะ มี เอ็มเบล ตัวเดียวเนาะ ข้อยก็ปวดหัวเนาะเวลาข้อยจะเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube หยังบางทีก็แบบว่าคลิปบางคลิปมันก็กากากนะ แบบทีมแบบเฮ็ดเกรียนแหน่เฮ็ดอันนี้แหน่นะ ก็คือตอนข้อยสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมันก็เสียเวลาข้อยเนาะถ้าว่าเจอแบบนี้หั้นนะ <laughs> ฟาร์มสี่คนเบิ่งเอา ลงแรง โคตรโคตรเท่ เดี๋ยว เราก็บ่ยอมคือกันเนาะเขาบ่ยอมเราก็บ่ยอมเราจะฟาร์มคือกันเดี๋ยวนี้ รู้จักเขาน้อยเกินไปซะแล้ว ถ้าว่าเราดิ้นจบเลยเราจะไปเบิ่งเนาะ ถ้าว่าแพ้ก็ข้อยก็สิเอาลงเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าชนะข้อยก็สิเอาลงเนาะ เบิ่งนำกันเนาะ และเราดิ้นจบแล้วเราจะไปเบิ่งเขาเนาะว่าเขาอยู่แรงไหนเนาะ แรงตำนานบ่ แรงอีพิกบ่ แรงเทพบ่ เราเราจะไปส่องเบิ่งเนาะ เพราะว่าเรากดมากับแรงเทพแม่นบ่ ถ้าว่าเราไปเจออีพิกนี่มันก็บ่ยุติธรรมเด้เนาะทุกคนเนาะ อือ เพราะว่ามันบ่ยุติธรรมเนาะ ถ้าว่าเราเรากดมากับแรงเทพแม่นบ่ แต่เราไปเจออีพิกหั้นนะ ให้มันไปเอาวาร์ปยังก็ได้เนาะเขาจะเอาวาร์ปม่วง อืม เลือกเอาโหลดเขาจะเอาวาร์ปม่วงเพราะว่าฮายามันต้องใส่วาร์ปม่วง เนาะเบิ่งเอาคนสอเอานักสู้มาเลยแถมบ่ยอมออฟ <laughs> แต่ละปวดหัวเวทก็บ่มีอีก ปัญญา เข้าตามมาเทพนินจาอยู่แล้วมา ฟังตรงขามจับเซเวอร์มาเนาะออฟเลน เยี่ยม เขาถาตัวนี้ขึ้น เออไล่ลาไปเลยตัวนึง ดีเนาะสะภาพ อู้บ่ตายเนาะทุกคน ช่างแม่งมันเถอะ ตายก็บ่เป็นหยังอะ มาสู้ด้วย โอเคเนาะให้หลอดไล่ ไอ้เหี้ยมันสิบ่ตายดิบ่คลิปตัวเดียวกูตีไปสมุกอะไรเนี่ย โอ้เกิน my god กินง่ายๆสบายๆหน่อยดีไก่ เฮาบ่ทันเข้าเนาะบ่ทันมีมานะบ่ทันมี อันติ กินไปตามภาษาปูปูปลาปลาเนาะ แรงตำนาน อย่าดูถูกตำนานเลยขอยก็ขอยก็ขอยก็ลินตำนานแน่นอน อาจจะเป็นพวกมหาเทพปลอมตัวมาลินตำนานก็เป็นไร เราจะไปตัดบาร์ฝั่งตรงข้ามก่อน เนาะ ตัดไปเลยนะ ตัดไปเลยพวกตำนาน เท่าไหร่เนาะนี้เลยมาเนี่ย แบบบ่ต้องเสียเวลาสู้ สองนาทีผ่านไปบ่ทันได้ฆ่า My God ทางเขาก็บ่มีเวทด้วยกันเนาะยุติธรรมดี แฟร์ๆกันเลย เฮ้ย ไม่นะเพื่อน เขาก็กดมากับไฮลอตเนาะเขาก็เป็นคนไทยอ่ะนะ เขาก็หลินน้ำกันประจำลินกับ โอเร่เนาะ ซึ่งเขามักหลินอลูกาดเด้เขาหลินอลูกาดเก่งนะ เขาเป็นเทพอลูกาด อลูกาดนักล่าปีศาจรู้จักเปล่าหรือว่าหูจักแต่ผักกาดบ่ เขาก็สิดินแบบ อ่าแบบสไตล์แบบชิลๆแบบ สบายสบายเนาะเราบ่ต้องจำเป็นต้องหยังหลาย เราสิเข้ามาลาดแต่ลาดบ่ได้ ทั้งลุมโอ้ยคือหลายแท้ สี่นาที
My belief carried me here. It shall carry me further.
เนาะถ้าเป็นแรงเทพมันก็สิแล่นมาไล่ฆ่ากูเลยนะกูมาหยาดบาบแรงจังซี่นี่ นี่แรงตำนานเนาะอ้ายไฮลอตตอนนี้ไฮลอตไฮลอตแลนมานี่ไฮลอตไฮลอตโอ้ยตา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 ยไฮลอต อันนี้แน่เลยเซเวอร์ ตายเนาะ ไล่ล่ายิงหัวแตก เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
Every cloud has a
ลิงกระโปงมันไปใช้ลิงกระโปงนะ น้าเน็ต แลก อืมลิงกระโปงโคตรวาร์ปไปละ อืม <laughs> ลิงกระโปงจ้า อย่า บุ๊บบุ๊บบุ๊บ บุ๊บเรียบร้อยอ่ะ ลิงกระโปง ตำนานซ่อมแย่งวาร์ป <coughs> เขาก็ไปลาเข้าในต้นเกมเนาะบามอนก็ถือว่าดินดีเนาะเพอเพอคิวร้ายคนข่อยสับสี่คิวนะ แต่จบเกมว่าจะไปเบิ่งก่อนเนาะเขา <laughs> อยู่แรงอิหยังอะนะ หรือว่าเขาเป็นมหาเทพปลอมโตมากคือเขากันบ่ เขาก็ปลอมโตมากันเนาะ
My belief turns rugged terrain.
แบบ easy ขนาดกินแรง นี่นะเซเวอร์ อืม ป๊อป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 เขาจะไปเก็บเซเวอร์เนาะ ใช้เซเวอร์หาย ลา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 เล่นลุมมาแล้วจ้าเอ๋นะแม่หนู คาดีหายเออคาดี อืม อืมคาดีเอ้ย <laughs> บัฟแรงก็เลยไปบาร์มอนเลยเนาะ ไอ้หนู อย่าประมาทนะ อาจถึงตายได้ อืม ฝรั่งปลอมเขามาฟันกูคักแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยมันยาวเกินไปแล้ว ถอย
It's not about winning. It's about a belief.
อืมเอาไปขาตัวง่ายๆดีกว่าเดี๋ยวไปหากินหม่องทึ่งๆนี่ดีกว่านะ อาหารโอซะ เอาเลย <laughs> น้ำตาจีนไหล <laughs> เริ่มแล้วเนาะเริ่มรู้สึกโตแล้วอ่า โอ้อะไรอ่ะ เยี่ยมยอด ร้ายเกินนะได้นี่ อืมให้หลอดกู ไลลา <coughs> ไลล่าเนาะ <laughs> เงิน เงินหลายเกิน
Have you seen any other ninja?
อ่า สบายป่ะเพื่อนๆเกมเนี่ย อืมแต่มันกากแนวนี้เขาเขาขาซะนี่เขากระจอกเกินไปอ่ะเขาต้องได้ไปขาย แบบว่าเขากระจอกเกินไปอ่ะนะสำหรับเขาดิน ก็คือเนาะ อืมอืมอืม อืมอืมในฟันธรรมดานี่แหละอืม อืมบ่สนกูสิตีตัวนี้ อืมโหลดมายังโหลดมายังหือ หือ เฮ้ย ตำนานบ่ต้องใส่สเต็ปหลายเนาะทุกคน <laughs> ตีนตำนานบ่ต้องใส่สเต็ปก็ได้ อืมบาฟมันดื่มไป จะหน่อยมันลาเอาอีกว่าหยาดบาฟกูยังอีก โอเคแฟร์ๆกันเลยแบ่งกันคนละหม่องเนาะ <laughs> บาฟม่วง บาฟม่วงเป็นของข่อย ส่วนบาฟแรงเป็นของมัน โอ้ฟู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 ดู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 อืมกดบาฟไปอีก ช่วยตาย ช่วยตาย มันตีไปก่อนเนาะจังหวะนี้โซลมุนกันไร อืมปึ๊บปึ๊บปะหนึ่งคาตุกัด อืม โซลมุนกันชิบหาย ถ้าผู้ใดโผล่หัวมาเนี่ยข้อยจะฆ่ามันแล้วเนี่ยกูจะฆ่ามัน เก้านาทีผ่านไป เฮ้ยบ่ตายป่ะเนี่ย อ่า ไอเทมเขาก็จะออกแบบธรรมดาเนาะตามนี้ได้เนาะไอเทมที่เขาจะออกเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ มาถามไอเทมออกจากไหนนี่เด้อโซ่ให้เบิ่งให้เด้อทุกคนเด้อ จะหน่อยว่าบ่โซ่ให้เบิ่งไอเทม อืม <coughs> พอโซ่ให้เบิ่งให้เนาะบ่อยากอันนี้ได้ โอ้ลุ่มหลายอุ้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 ยวามันวามันไม่เนาะเพื่อน อืมขาสอง ฟุบฟุบสเต็ปดี สเต็ปดีมีรางวัลนะจ๊ะ อืมไปตายตัวนี้ เน็ตก็แหลกเนาะเบิ่งเน็ตสองร้อยปลาย เราจะไปเบิ่งอ่าแรงแต่ละคนเนาะเวลาดิจบแล้วเขาอยู่แรงไหนเนาะเขากดตำนานมาเด้ นี่แหละอย่าลาร้ายพวกตำนานอย่าลาร้ายเด้อ หน่อยเจอมหาเทพปลอมโตมาอยู่ยากเลย <laughs> มาแล้วนี่เด้นี่เด้เบิ่งเอาตำนานนี่เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอาเนาะเจอเซเวอร์แล้วกู โอ้เซเวอร์มาแล้ว เนาะ เอาเนาะเบิ่งเอาของ คนของการคนหิวแสงเนาะ เบิ่งเอาเนาะเฮ้ยหิวแสงเนาะเฮานี่แหละหิวแสงบ่แม่นเขาเนาะ ตาย ข่อยบ่ได้ปรับปุ่มนี่เนาะปุ่มพวก skill เนาะเพราะว่า เอ้ามาหยาดวาบ่นี่นะ ไอ้เหี้ยไลล่า ไลล่า เคลียร์เนาะเกิดมาล่ะ ก็หลายโตอยู่ได้ล่ะ มันก็จะเกินหั่นนะ ทุกคน รอดเขาว่าไม่ไปสนใจ
Shadow is my best partner.
เขาเห็นเป้าหมายเนาะเล่งใส่บักเซเวอร์นี่ก่อนเว้ยเด้อ บักห่านี่สตันกูสองเทื่อแล้วเทื่อที่สามมึงสิสิบ่มีแล้วมึง
Is your first.
ไอ้เหี้ยโลสตันกูสองเทื่อเด้กูตายมึงหนึ่งก็ย้อนมึงนี่
The two sects shall unite.
อืมไดล่า ออกมาแล้วผม
In the shadow.
มันร้ายมันร้ายมันร้าย ไอ้เหี้ยมันร้ายเกิน เฮ้ยมันกระจักอยู่ไหนเซเวอร์มันกระจักขาเขาอยู่ไหน รอเนาะรอจังหวะ รอจังหวะเซเวอร์เปิดเลยก็เขาเลยมาเนี่ย
Have you seen any other ninja?
เซเวอร์มาเนี่ยเนาะเซเวอร์หิวแสง ไปเลยจ้า แล้วเพื่อนๆ ไล่ขาแบบบ่หยุดเลยเนาะ
It's not about winning. It's about
มีแต่พวกหิวเนาะ <laughs> มันเกินไปหะนะ
There is no end in the way of a ninja.
ยังนำบ่เลิกอยู่บ่เนี่ย <laughs> โอ้ยกูจะปวดหัวกับมึงฉันละปวดหัวกับเธอ ชึบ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  ชึบเนาะ ไล่เรื่อยอยู่
Your inner monster.
ฉันละปวดหัวกับเธอจริงๆอันนี้ก็กดอีหยังมาอีก ตาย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  อืมตายไปเลย เข้ามาทำไมเดี๋ยวจ้ามาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้อง <laughs> เซเบอร์ ถ้าจับฮายาเนี่ยมันตายเลยแนวนี้นะ <laughs> ยูฮูลาก่อนเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบ่ตายหรออืม <laughs> ตำนานเนาะโหลดเข้ามาในป้อมเนาะ เจอไปดิ
Betrayal must be
มาทำไมไม่อายมานานวลน้องเซเบอร์ คลิปนี้ก็ยาวเนาะก็สิจบเลยซะมันหล่นหลาย <coughs> สั้นเกิดมาแล้วอู้ จุ๊บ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  จุ๊บเรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> อันนั้นก็เจ้าที่นี้อย่างเดียวเนาะโมให้นี้ บ๊ายบายเซเบอร์ <laughs> บ๊ายบายเจ้าที่รัก จุ๊บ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 หล่อเซเบอร์
In the shadow, I seek my
จับแล้วเนาะถ่าจับฮายาได้จับฮายาบ่ได้ อืมได้ลาไก่ทอด อืม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเนาะรอออกมาก่อน แล้วก็กดอันตีเลยมันตายเลยตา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 ยผมตาย ตาย ตายเนาะ ตายเนาะไล่ไล่ ความสีแตกกับบ่สนเนาะตำนาน <laughs> ไอ้เหี้ยแบบผู้ใดอยู่แรงตำนานก็ขอโทษเนาะแบบบ่ได้รู้ถูกหยังไงแต่ว่า เขาแบบเขาขึ้นแรงใหม่ๆแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ โอเคเนาะเขาบ่ได้ดูถูกหยังแรงเนาะ <coughs> ไปกับแบบ
It's not about winning.
บางทีเขาอาจจะแบบ ทุกคนมันดินบ่เก่งคือกันเนาะมันดินบ่คือกันนะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเซเบอร์เราก็ถ่ายจับฮายาบุสะ นี่เนาะเอาแล้วเนาะ เอาแล้วจังหวะนี่เนาะเอาแล้วจังหวะนี่ จังหวะนี่สิมาขาเทพฮายาเนาะ คิดคิดคิดใหม่เนาะ ก็คือแบบ มาขาเทพฮายาเนาะเบิดเท่านั้นแหละ เนาะตายมีการไล่กันอีก มีการไล่กันเกิดขึ้น ยังบ่กลับยังบ่หยุดอยู่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ผิวเนาะ <laughs> อุ้ยสงสารน่าสงสารจุยมุย
Is the way of ninja.
โอเคเนาะเกมนี้ก็จบไปก็บ่มีหยังหลายเนาะกะการใส่สเต็ปเงาก็แบบ ยังบ่ปานใดเนาะในแรงนี่เพราะว่าข้อยลืมปรับนะเนาะปรับมุมสกิลหยังของมันเนาะปกติจะจะปรับให้มันใหญ่กว่านี้เพื่อให้มันกดให้มันถือกันนะ แต่ก็ โอเคส่ำนี้ก็ ถือว่าได้ละ ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ข้อยแหน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะถ้าผู้ใดแบบมีความคิดเห็นหยังก็ คอมเมนต์มาได้เนาะ แบบอยากให้ออกเครื่องแนวใดดินฮีโร่หยังออกเครื่องหยังเนาะ <coughs> ข้อยก็สิเฮ็ดอ่าตามคอมเมนต์เนาะบางเทื่อ เนาะเออลืมไปเนาะเราจะมาเบิ่งอันนั้นเนาะเราจะมาเบิ่งว่า เขาอยู่แรงไหนอะนะ ปึ๊บเนาะวามอนก็อยู่แรงเทพอีหลีได้เห็นบ่ วามอนอยู่แรงเทพเนาะเราจะเข้าไปเบิ่งวามอนก่อน เขาอยู่แรงเทพสงคราม เนาะ โอเคเนาะ ก็ถือว่าเราแบกมาฮะเอิ้นแบกแรงเทพเนาะ ผู้ดินดูวีก็อยู่แรงตำนานไลล่าก็ตำนานเนาะ คาตุกัสก็ตำนานเนาะ ทางเขาเซเวอร์เทพ คาดีตำนาน โอเค ก็มีเท่านี้เนาะ โอเคขอกันสิปิดคลิปไปเลยเด้อบัดนี้ทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ